ดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะตรงกับวันพุธขึ้นเก้าค่ำเดือนห้านะคะ วันพุธนะคะ พระพุธยังเด่นอยู่นะคะเด่นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยลัคนาจิตสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะดาวการเงินยังเล็งเจ้าชะตาอยู่นะคะเพราะนั้นเลขสี่เนี่ยยังโดดเด่นอยู่นะคะเพราะสี่เด่นเนี่ย เ, เรือนโชคลาภนะคะได้ประกิณกะโชคนะก็มาที่ พระราหูนะอาจารย์ให้สองแปดสี่สี่สองแปดนะคะหรือว่าสี่แปดสองเนี่ยโดดเด่นนะคะเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยท่านเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่หลักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ไม่แค่เสมอหรอกโหเสน่ห์หอมหัวเลยนั้นแปดสองสี่เนี่ยโดดเด่นนะคะที่อาจารย์ให้ไว้แล้วก็หกเก้าอยู่ที่จุดจอมฟ้าแล้วก็ห้าสามเจ็ดเนี่ยท่านท่านก็ก็เพิ่งยกย้ายมาเมื่อเดือนมีนาคมนะคะพระเสาร์ก็ยกย้ายวันที่สองมีนาพระพฤหัสบดียกย้ายวันที่สิบเจ็ดมีนาพระอังคารตามมาติดๆวันที่ยี่สิบสองมีนาตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็การมาอยู่ของท่านตรงนี้ตามกันไปตามกันมานะคอยดูนะคอยคอยดูความ แบบยุ่งยาก <laughs> อาจารย์กลับให้เป็นความยุ่งยากคือปัญหาต่างๆมากมายนะสำหรับดวงเมืองดวงโลกนะคะที่มากมายซึ่งมีพระอังคารเนี่ยเดินวิกลคติตอนนี้เดินวิกลคติหมดเลยเพราะว่าพระฤหัสกับพระเสาร์เนี่ยท่านมนอยู่แล้วก็พระอังคารท่านเสยอยู่พอพระอังคารเสยเนี่ยก็จะน่ากลัวหน่อยนะก็ก็ก็แบบว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจท่านนะคะพระอังคารเนี่ยท่านจะพอท่านเสยท่านมนเนี่ยเอ่อก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ท่านนี้จะที่เท่าไหร่เนี่ยก็เพราะว่าท่านทำมุมกับพระราหูแล้วก็กุมกับพระเสาร์ซึ่งเป็นการทำทำมุมแล้วก็การกลุ่มของดาวบาปพระเคราะห์ถึงสามองค์ที่ที่ น่ากลัวน่ากลัวนะคะแล้วก็มีดาวพระมฤตยูรอคอยกระทุงอยู่ด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาดาวใดเด่นกัน <laughs> นะครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งที่สองก็ก็ เริ่มที่ราศีเมษเลยนะคะไม่ให้ราชาราศีเมษนะคะ พระมฤตยูกุมลัคนาอยู่นะพระมฤตยูท่านก็ กุมมานานและท่านก็จรไปจรมาของท่านอยู่ ในเรื่องของดาวใดเด่นนะคือการการที่มาไม่มาบ้างไม่มาบ้างนะก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะแต่ก็ไม่แน่นะเที่ยวนี้ เพราะว่าอาจจะแปดศูนย์ สองศูนย์ก็ได้สำหรับราศีเมษนะคะราศีเมษอาจารย์ให้ให้ว่าเดือนลาภะโชคลาภคือ พระราหูเนี่ยมาสถิตอยู่พระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองจาก จากเรือนลาภะโชคลาภมาเป็นปกิณกะโชคกลุ่มกับดาวพระจันทร์นะก็ก็สองแปดสี่โดดเด่นนะคะอของราศีเมษนะและดาวการเงินคือหกเก้าเพราะนั้นอาจารย์ให้สองแปด สองแปดสี่แล้วก็หกเก้านะคะใครชอบศูนย์ก็เอาศูนย์แทรกเข้าไป <laughs> นะ ศูนย์แทรกเข้าไปก็ก็ได้ก็ได้เพราะว่าราศีเมษเนี่ยจุดจอมฟ้าคือสามห้าเจ็ดพระอังคารเป็นมหาอุดพระมหา เป็นมหาอุดซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีเมษซึ่งมีดาวพระมฤตยูสถิตอยู่อาจจะศูนย์สาม สามศูนย์ก็ยังได้นะคะนะแต่อาจารย์ให้แปดสองสี่แล้วก็หกเก้านะให้ศูนย์สามด้วยก็ยังได้นะคะราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภหกเก้าแปดสองนะคะเอาแบบชัดเจนเลยหกเก้าแปดสองแล้วก็มีดาวพระดาวพระพุธเนี่ยอยู่ที่จุดจอมฟ้า นะหกเก้า หกเก้าสี่ แปดสอง แปดสองสี่นะคะหกเก้านี่อาจจะเป็นหกหกก็ได้นะหรือเก้าเก้าก็ได้นะคะนะอย่าประมาทดาวเชียวนะนะ ราศีมิถุนนะคะราศีมิถุนก็แปดสองนะคะอาจารย์ยังให้แปดสองแล้วก็แปดสอง สี่นะคะราศีกรกฎนะคะกรกฎอ่าอาจจะเล็งกับห้าสามเจ็ดนะดาวที่ซึ่งห้าสามเจ็ดเนี่ยท่าน ท่านแบบว่าท่านแบบเดินวิกลคตินะคะเพราะนั้นท่านจะโดดเด่น <laughs> ในเรื่องของการโชว์ออกมาว่าเราจะต้องให้ความสนใจท่านมากเลยนะคะก็ สามห้าเจ็ดนะคะแล้วก็หกเก้าพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีหกเก้าเก้าหก หกเก้าเก้าหกหกหกเก้าเก้านะดูไว้เพื่ออยู่ในเรือน ลาภะโชคลาภนะได้ตำแหน่งที่สวยเกษตราธิบดีนะคะเอาราศีสิงห์นะคะดาวการเงินยังเล็งเจ้าชะตาอยู่เป็นราศีเดียวกับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะราศีสิงห์เราจะได้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงไม่เสมอและโดดเด่นงดงามนะคะเเพราะนั้นราศีสิงห์เนี่ยแปดสองเด่นสองเด่นสี่เด่นอาจจะสองสี่ก็ได้หรือแปดสองสี่ก็ได้นะคะ ราศีกันนะคะราศีกัน อ่าราศีกันอาจารย์ให้ ยังให้อ๋อจุดจอมฟ้าแปดสองอยู่ในเรือนพระพุธก็ก็ยังยังติดแปดสองสี่แต่ว่าที่โดดเด่นคือแปดสองนะคะแล้วพระพุธเนี่ยเป็นแฝงแสงอยู่ด้วยกับราศีมิถุนนะราศีกันกับราศีมิถุนท่านจะเจ้าเรือนคือพระพุธเหมือนกันนะคะค่ะก็คอยดูแปดสอง แปดสองสี่นะคะแล้วก็ราศีกันต้องต้องต้องชี้ไว้ <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลัดราศี <laughs> เดี๋ยวราศีหายอ่าอ่าอ่าได้พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นราชเกณฑ์ก็อาจจะอาจจะห้าสามเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าสามก็ได้นะราศีตุล พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยมาแล้วนะ ราศีตุลเนี่ย ได้พระฤหัสบดีเป็นดวงปฐมเกณฑ์เพราะนั้นเราเกาะพระพฤหัสบดีไว้นะคะ ห้าสามเจ็ดนะคะ นะห้าสามเจ็ดท่านี้พระศุกร์เนี่ยท่านเป็นตนุรักษ์อาจจะหกเก้ามาก็ได้นะคะแฝงแสงถึงราศีพฤษภเลยนะคะอาจมาราศีพิจิกนะคะพิจิกก็แฝงแสงถึงราศีเมษศูนย์สาม สามเป็นมหาอุดพระอังคารนะคะ พระอังคารเป็นมหาอุดนะคะแล้วก็ ห้าสามเจ็ดได้เลยนะคะเพราะว่าดาวการเงินคือพระพฤหัสบดีนะคะ พระพฤหัสบดี อ่ะ <laughs> เดี๋ยวราศีพิจิกหาย <laughs> นะคะสามห้าเจ็ดนะคะแล้วเล็งกับเล็งกับหกเก้านะคะ เล็งกับหกเก้านะ หกกับสาม หกกับสามเขาคู่คู่มิตรคู่เพื่อนรักนะคะ สุขปากหวานอังคารรับเอาอาจจะหกสามก็ได้นะคะแล้วก็หกเก้า เก้าสาม หกเก้าสามก็ได้พิจิกนะคะราศีธนู ดาวเจ้าชะตาตนุรักษ์เป็นดาวการเงินนะคะ เป็นดาวการเงินห้าสามเจ็ดแน่ทันทีเลยห้าสามเจ็ดแล้วเล็งกับดาวพระ ราหูกับพระจันทร์นะคะสองแปดก็ได้ ราศีมังกรนะคะ พระเสาร์เด่นมาแล้วนะคะเกษตราธิบดีได้สะสะโยกนะคะแล้วพระอังคารมหาอุดนะคะสามเจ็ด มานะคะสามเจ็ดห้าสามเจ็ดนะคะหรือสี่แปดก็ได้นะคะเพราะว่าพระพระพุธอยู่ในเรือนการเงินนะคะสามอาจจะมาสามเจ้าเรือนราภะสามเจ็ดนะสามห้าเจ็ดอาจารย์เน้นแค่จริงๆเน้นแค่สามห้าเจ็ด สามเจ็ดห้านะคะเขาได้ทั้งเกษตราธิบดีและได้เกณฑ์สัสโยคแล้วก็พระอังคารเป็นมหาอุดอีกนะมาจากเรือนลาภะโชคลาภนะห้าสามเจ็ดนะราศีกุมนะคะราศีกุมอาจารย์ให้สองแปดสี่กับหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งเขาเป็นดาวที่อยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินนะคะแล้วดาวพระพุธกุมลัคนาอยู่นะหนึ่งสี่กับสองแปดสองแปดสี่นะคะเอาราศีมีนนะคะราศีมีนนี่ได้หกเก้าเนี่ยหกเก้าหกหกหกหนึ่งก็ได้นะหกหนึ่งหนึ่งหกก็ได้เพราะว่า สุขสะสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่อับดวงปฐมเกณฑ์นะศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเนี่ยเราเราจับตรงนี้เลยอ่าเราก็จับอ่าหกเก้าไว้กับห้าสามเจ็ดซึ่งอยู่ในเรือนราภะเจ็ดมานะคะอาจจะหนึ่งเจ็ดก็ได้ราศีมีนนะมาได้หลายองค์เลยนะแต่ที่โดดเด่นเนี่ยคือราศีมีนเราดูไว้เลยว่าพระอาทิตย์กุมลัคนา พระอาทิตย์กุมลัคนาดาวที่ ดาวพระศุกร์ได้ดวงปฐมเกณฑ์นะคะหก หกแล้วก็หกเก้าแล้วก็ ดาวที่อยู่ในเรือนราภะโชคลาภเจ็ดมานะเจ็ดมานะคะราศีมีนอาจจะหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเอ่อเลขเขาโดดเด่นเลขครั้งนี้มีตำแหน่งที่งดงามโดยรวมแล้ว ได้ดวงมารายโยกอีกนะคะเหมือนแบบว่ากลางร่มเลยกลางร่มนะคะลัคนาเขาอยู่ที่ราศีสิงห์นะถ้าอยู่ตรงราศีกันก็แหมพอดีเลยนะคะตรงกลางเด๊ะเลยทีนี้ พอเราได้ครบนะทั้งสิบสองราศีแล้วเราก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะอะไรที่ซ้ำๆกันเยอะนะคะพอซ้ำๆกันเยอะก็เอ่ออาจจะมาโดดเด่นมาห้าสามเจ็ดสองแปดสี่หกเก้าหกหกเก้าเก้าเนี่ยดูดีๆนะคะเอ่อเราก็อย่าประมาทดวงดาวนะแต่ท่านก็วิ่งน่าดูเลยนะคะวิ่งหนีเรา <laughs> วิ่งหนีเราเราก็จับกันนะคนมีโชคก็มีจริงๆนะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพอบอกว่าเอ๊ะทำทำไมถูกเจ็ดเจ็ดเอ่อบอกว่าดาวดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็เด่นของท่านน่ะที่ท่านได้เกษตราธิบดีนะก็ แล้วก็แบบว่าเพิ่งยกย้ายแล้วเป็นดาวใหญ่นะคะ แล้วเป็นดาวที่เราพูดถึงมาตลอด ก็อยู่ที่ว่าท่านจะมามาในรูปแบบไหนนะ แต่ที่ซื้อถูกเนี่ยบ้านเลขที่ ทับเจ็ดเจ็ดมั่งบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดนะคะที่ลูกศิษย์ถูกกันนะคะ เพราะเพราะว่าไม่ได้เบิ้ลกันมานานเนี่ยพอเบิ้ลมาก็อาจจะเบิ้ลเบิ้ลตามๆกันออกมานะคะค่ะก็พิจารณาดูดีๆเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งเยอะเลยอาจารย์ก็พยายามพูดในเรื่องของดาวที่ท่านได้ตำแหน่งแล้วเราก็พูดกันจนรู้และพูดกันจนเก่งแล้วนะเนี่ยแบบว่าคนฟังนี่เก่งแล้วเวลาถามอาจารย์จะถามบอกอันนี้เป็นเกษตราธิบดีอันนี้เป็นมหาอุดอันนี้ได้ตำแหน่งปกิณกะโอ้ยถามเก่งกันหมดแล้วนะคะค่ะก็ขอให้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี